มาดันมาดันมาแพ็คตรงกลางอย่าให้มันทะลุแพ็คมาอย่าให้มันทะลุแพ็คตรงกลาง
อย่าลงแทรกกันนะมึง
มา
เกี่ยวศพมาเกี่ยวศพมาด้วย
ดึงมาตรงๆเลย
ไปไปไป
ไป
ดึงเพื่อนมาดึงเพื่อน
เอาศพมาศพมา
ขึ้นไป
ตายดิ
ศพมาปล่อยเลยแล้วไปเติมปล่อยเลย
ปล่อยแล้วไปเติมเพื่อนหลังนะหลังนะตายสองตายสอง
ศพเยอะได้ศพเยอะศพมา
ศพเยอะได้ศพเยอะดึงศพไป
มาศพ
ดึงศพเล่นแค่ตรงกลางไม่
กูโดนใครตีตายวะภาพอะไรวะ
บอ22เพื่อน ไม่ต้องดันไม่ต้องดันไปนะดึงเกี่ยวมาเกี่ยวมา
วอกูเยอะมาก วอกูเยอะมาก
วอกูเยอะมาก
ตาย
ฟังนะไม่ดันนะไม่ต้องรีบนะฟังนะ
ไอ้ขี้ข้ามึงแพ้ไม่เกี่ยวไว้คุยขี้ข้า
เด็กเด็กเดินให้จี
ดึงเพื่อนดึงเพื่อนนี้ดึงเพื่อนนี้ดึงเพื่อนนี้
ไอ้คุยอะไรมึง
เล่นได้เล่นได้ตรงกลางเล่น
ฮัลโหลมันจะรู้มาเหยียบศพเลยเพื่อนฮัลโหลมาเหยียบศพเลย
เยอะเราชุบเยอะ
ฮัลโหลกลับมาเหยียบศพในวอลฟังกูกลับมาเหยียบศพเพื่อนมันจะรู้มาสั่งเพื่อนจะรู้แล้ว
เล่นหน้าศพ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อนเราตามอยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กลับมารับกลับมารับเลยมันสั่งเพื่อนแล้ว
วอ22วอ22วอ22
ไหววอ22แพ็คไว้
เกิดอีกหนึ่งนะ
กระเทียมดิขี้ข้าไอ้คุย
22อย่าตายอย่าตาย
เกิดสองเกิดอีกสอง
ดึงไอ้เพื่อนมาดิ ดึงไอ้ธันวามาหน่อย
ไอ้ยี่
เก่งไอ้เหี้ยควายเล่นอย่างกระจอก
ควายมันชุบเลยควายชุบเลยควายหลุด
ควยมีแต่เขายิ่งเล่นยิ่งเก่งไอ้เหี้ยนี่เล่นยิ่งกากไอ้เหี้ย
ต่อเด็กเป็ดไอ้เด็กเหี้ยมึงกากจริงน้อง คุยคิดว่าแข็งป๋องแปงนี่หว่าไอ้เหี้ยขยะ
สวยคิดว่าแข็งป๋องแปงเหรอ
เดี๋ยวจะไฟนี้เดินพอ
ด้วยนะเดี๋ยวโกไข่ยัดปากไอ้ควย
เป็นอะไร
ทำทรงเก่าโดนเหล่าได้ไงไอ้ซอยซ่าไอ้ขยะไอ้เหี้ยคุยไอ้ขยะไอ้สกอร์ไม้ขีดไอ้คุยทางนี้โกงไข่แน่ขยะไอ้น้อง
เดียวไอ้ควายมีค่าแค่เอ็มเดียวมึงอ่ะไอ้ควาย
ฝากเอาเหี้ยชมพูนี่ไปเล่นเทรนนิ่งใหม่นะ
เดี๋ยวจบเอาอีกป้าไอ้ควย
เฮ้ยมึงกากจังวะไอ้เหี้ยยังกากเลยเหี้ยกากจัดเลยนะเว้ย จริงๆมึงทำอะไรของมึงเนี่ยยิ่งเล่นยิ่งกากไอ้เหี้ย
แม่งทำทรงเก่าไอ้เหี้ยแต่เหมือนเดิมเลยควยไอ้เหี้ย
แต่ละตัวยังกากเลยเหี้ยวัดกับกู
นี่ตัวนี่กูบอกให้นะหัวแก๊งนะมึงดูนะมึงดูไอ้ตัวนี้นะไอ้ตัวเนี้ยโคตรฟรีเลยกูบอกให้อย่างฟรีอะครับไม่ทำเหี้ยเลย เอออย่างกากอะ
ไอ้เหี้ยวิ่งชุบเพื่อนอยู่ด่าไม่ได้
มึงเหม่อด้วยนี่ตัวเหี้ยเนี่ยตัวเหม่อควาย
เหมยจังหาก
จะบอกให้เลย
หวยกากจัดเลยเหี้ย
ขี้ร้องใช่ปะ
ได้ตีนะเนี่ย
ขี้ร้องไอ้ตัวลูกแง่ขี้ร้องไอ้เหี้ยกูด่ารับไม่ได้ขี้ร้อง
ไอ้กูมั่นใจว่ามันจะทะลุไว้แต่ว่ากูอยากให้มึงแพ็คตรงกลางให้แน่นๆไม่วิ่งขวานะขอตรงกลางชนตรงกลางเลย มา
ไม่เทรดไม่เทรดดีๆนะอย่าลง
ออกซ้ายหน่อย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 ซ้ายหน่อยซ้ายอีกซ้ายอีกไปชน ชนชนชน
สวยสวยเปิดออกมาขวาบ้านมันพี่ทองมันได้ทะลุนะมันวิ่งทะลุมาเลย
ทะลุเอาไปหลังขวาบน
ฮัลโหลขวาบนขวาบนขวา
ขวาบนขวาบน
ดึงมาบ้านมันดึงมาบ้านมันดึงมา มาบ้านนะมันทะลุนะมันทะลุหมดมันทะลุหมด
ส่งมาบ้านมันฟังส่งมาบ้านมัน
ส่งมาบ้านมาเลย
ฮัลโหลผมชนะแล้วผมดื้อหลังบ้านให้
มันเอาศพเรา
โอ้คุยเมาส์เป็นเหี้ยอะไรวะ
จะเชื่อมึงเลยน้องเอ็นเนาะ
เหี้ยอะไรมึงไอสัตว์อย่าทะลึ่งกับพี่กูไอ้ขยะ
สวย
มึงไม่เป็นพี่สวย
ทำศพพัดพัดกลับมาทำศพพัดกลับมาพัดกลับมาพัด
ว่าอย่างฟรีเลยเหี้ยฟรีจริงนะสองไฟอะ
กลับมาทำศพกลับมาทำศพมาโหหน้าศพดิมาโหหน้าศพ
แพ็คบ้านกลับมา
กลับมาแพ็คบ้านกลับมาแพ็คหน้าบ้านกลับมาแพ็คหน้าบ้าน
กลับมาแพ็คหน้าบ้านไหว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 
ขวาขวาเยอะเกิน
รับขวาใครเซซ้ายไปรับขวาเซซ้ายไปรับขวา
ชนเลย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 
รับ
เราเกี่ยวศพมาเรื่อยๆเกี่ยวศพมาเรื่อย
อุ้ยตรงกลางไหวสวยเน็ตทะลุมาแบบนี้ล่อ
เพื่อนกลับมา
เฮ้ยหมดปะเนี่ย
มึงเหยียบดิมึงเหยียบดิมึงเหยียบดิเอาเพื่อนก่อน บอกเพื่อนเหยียบบอกเพื่อนเหยียบ
เฮ้ย
เหยียบเหยียบมึงเหยียบมึงเหยียบเลย
มาเหยียบศพมาเหยียบศพมาเหยียบศพ
มาเหยียบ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 
เฮ้ย
ใจเย็นนะใจเย็น
เฮียโดนว่ะ
ด้วยนะมึงดึงศพจากมือเขาด้วยโง่ไอ้ควาย
ไปตอนนี้โดนว่ะเฮียโดนอีกแล้ว
ต้องเยอะต้องเยอะ
ใจเย็นไม่ต้องเยอะไปนะที่พี่ได้นะคนเดียวตรงนั้นอ่ะ
กูไปเลยอ่ะ
ดึงเพื่อนก่อนดึงเพื่อนก่อนมึงกืนได้นะมึงไปเอาเพื่อน
เอาเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยพี่แซมตาย ถือใจเย็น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  เฮ้ยเอาศพออกจากมือศพออกจากมือฟิตตีแล้วศพเอา
ดึงศพดิ
กลับมาแพ็คบ้านกลับมาแพ็คบ้านยังไงก็ชนะยังไงก็ชนะ
ไม้ปล่อยไม้ปล่อย
เพิ่งดันไหม
ชุบชุบชุบไอ้โคดิ เอาศพมารวมดิเอาศพมารวมดิอย่า
รับหน่อยดีอย่าให้เขามา
เหี้ยตัวเลียวไปไหนเหี้ยตัวเลียวไปไหน
ตัวเลยนี่หว่าตัวเลยนี่หว่าตัวเลยนี่หว่า
ชนะแล้ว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 ใจเย็นใจเย็นเฮ้ยอย่าให้มันทะลุ
ศพมาไว้ตรงกลางหน่อย ดึงศพมาไว้ตรงศพ
ถือมีดได้ถือมีดได้ มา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 
ไอ้ควายโง่
ตาย
มึงไม่ดีโง่ไอ้เหี้ย
ไอ้แก๊งมึงมันเป็นมีหลอนเว้ยไอ้เหี้ยมึงเข้ามามึงรู้ตัวปะเนี่ย
ไม่
เก่งไอ้เหี้ย
ไอ้
เหี้ยตัวเสี่ยวเลยมาขอเขาแก๊งน้ำเหี้ยเลยตัดขอแก๊งน้ำเหี้ยเลย
เหี้ยขยะไอ้พวกมึงสองแสนไอ้
เหี้ย
ไอ้เหี้ยหนอนนี่หนอนนี่หนอน
ไอ้แก๊งสมองหมาปัญญาควายไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยหัวม่วงอย่างฟอร์มด่า
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยชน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 ออกซ้ายหน่อยซ้ายอีกซ้ายอีก
ตรงนี้
ไม่ลดวอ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 ไม่ลดเลย
ทะลุมานะต้องเอาไปขวาบนนะศพอ่ะปารีส
เอาศพเอาศพไปกักเอาศพไปกักเอาศพไปกักไอ้พัดไอ้พัด
ไปขวาบน
เอาศพไปขวาบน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 นะขวาบนนะดึงศพมาหน่อยดึงศพมาหลังบ้านมาหน่อย
โอ้ยเหี้ยตีไม่ได้
โง่ตัวไอ้ควาย
มาไอ้ก้าวไอ้ก้าวมาพี่ไอ้ปินไอ้ปิน
อะไรกูตี
โอ้โหนอนอีกแล้วเก๋
ตีไม่ตายเหี้ย
ควายโง่จริงๆเลยมึงเนี่ยควายเอ้ยเหี้ยแก่แล้วไม่หัดเจียมตัววะไอ้เหี้ยกลับมากลับมากลับมาไว้ไว้ไว้
เลยขึ้นไปแพ็กกลาง
ขึ้นไปเลยถ้าไม่ใช่หลังบ้านขึ้นไปเลยถ้าไม่ใช่หลังบ้านขึ้นไปเลยทางไปดูทางพี่จีหน่อยพี่จีเอาหมดเลย
รับปีก
ดึงมาหน่อยตรงกลางศพเยอะตรงกลางศพเยอะ
มึงต้องทะลุมาเอานี่ด้วยนะทะลุมาป่วนบ้านมันด้วยนะคนเราเหลือน้อยแล้วนะ
ศพเยอะใจเย็น10 บวก 10 บวก 10 บวก
ศพมาเรื่อยๆเกี่ยวศพมาเรื่อยๆแพ็กกลางเกี่ยวศพมา
ใจเย็นใจเย็นกลับมาแพ็กกลับมาแพ็กกลับมาแพ็กเอ้ยดูทางพี่จีหน่อยนะดูช่วยกูดูหน่อยนะทิ้งเลยพี่ภูเขาทิ้งไปต่อศพมาไอ้โคไปโคไปโคไปเอาศพมาชุบโคไปเอาศพมาชุบโคไปเอาศพมาชุบไอพี่คิดแคสนะพี่คิดแคสไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่จีเล่นเล่นไปเล่นไปพี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ช่วยเล่นหน่อยช่วยเล่นหน่อยช่วย
ดึงศพมาดึงศพกลับมา
สวยจีนเนี่ยมันต้องจังหวะนี้เว้ยจังหวะเข้าหลังบ้านเสร็จแล้วตรงกลางพะวง แล้วก็ตรงกลางก็จะตีตรงกลางก็ไม่แพ้อ่ะสวยคิม
ไม่มีใครตีดึงศพมันมาเลยเนี่ย
ค้ำจินค้ำจิน
กระจอก
เฮ้ยมุมร้อยว่ะ
ดีใจดิสัตว์ดีใจ
ฮะ
ไปเทไป
เล่นไปเลยเล่นไปเลยเน็ตเล่นไปเลยเน็ต
บ้านแตกแล้วคุยอย่างกากเลยคุยเสี่ยวไอ้เหี้ย
โอ้ยยังกากเลยไอ้ซอยจุ้ย
ดีใจดิสัตว์ดีใจดิเหี้ย
ทำไร
ไอ้ยี่นี่ยังตีอยู่ไอ้ยี่นี่ยังตี
ทำ กู
เฮ้ยมึงเอาน้องกูตายเลยเหรอ
คุยอะไรไอ้เหี้ยเสี่ยวไปไหนไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเสี่ยวมึงไปไหนไอ้เหี้ยริ้วล้อ
มีได้นะตรงพีดีอ่ะ
โง่ไอ้เหี้ย
จูเชลจูเชลควายจูเชลขยะเหี้ยควายเหี้ยปัญญาอ่อนเหี้ยเหี้ยตัวชี้
โอ้ยเหี้ยกากจริงไอ้เหี้ยไฟยังไม่เกินเลยด่าเหี้ยด่าอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ย
ควายด่าก็อยู่เป็นเหี้ยมันก็ด่าหลุมกันแหละไอ้เหี้ยควายตัวชี้ล้อไอ้เหี้ยกระจอกไอ้เด็กเหี้ย
ฮัลโหลบ้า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 
การบ้านยัง
โอเค
มันเอาขวาไปสามนะมันเอาขวาไปสามมันโยกมันโยกนะ
มา มาตรงกลาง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 
ถ้าซ้ายชนะเอาศพไปฝั่งซ้ายนะเอาศพ
โอเคโอเคมา
แพ้หน่อยแพ้หน่อยเพื่อนแพ้หน่อยแพ้หน่อยแพ้หน่อย
แพ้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 
ชนเลยชนเลยเพื่อนชนเลยชนเลยชนเลยเพื่อนชนเลยชนเลยชนเลยเพื่อน
หนึ่งหัว
ส่งมาเพื่อนบวกเยอะบวกเยอะ
ฝั่งบ้านนู้นเลยเอาศพไปฝั่งบ้านนู้นเลยมันทะลุเอาศพไปฝั่งบ้านนู้นเลยเกี่ยวศพไปฝั่งบ้านนู้นเลยบ้านมันเอาศพไปบ้านมัน
ศพบ้านมันศพบ้านมันเพื่อนศพบ้านมันศพบ้านมันฟังกูศพบ้านมันย้ายมาพี่ชอนย้ายมาพี่ชอนย้ายมาศพบ้านมันศพบ้านมันศพบ้านมันเพื่อนฟังกู
เป็นบ่อย
ศพบ้านมันศพบ้านมัน
มาแพ็กกลางแพ็กกลาง
พี่ชอนกับพี่ปารีหน่อย
มาส่งไปหลังบ้าน
แอนพี่ปารีหน่อยแอนพี่ปารีก่อน
ค่อยๆแพ็ค
มาแพ็ค
เกี่ยวมาค่อยๆเกี่ยวศพมา
แท็กบ้านมันแตกขยะ
กูเล่นชิวๆมาเกี่ยวศพมาเกี่ยวศพมา
ทำอะไรควาย
เพื่อนตายเยอะตรงนี้
หลังบ้านเยอะไปหลังบ้านเยอะไปกลับมาแพ็คตรงกลางหน่อย
ทิ้งเลยทิ้งเลยทิ้งเลย
ค่อยๆดันนะเฮ้ยพี่เกตกับพี่อันนั้นอ่ะกลับมาหน่อย
สุดมาที่ชุบที่บ้านแล้วนะดันไงไม่มีใครสนใจเลยไปตีกันโบ
เอาศพกลับมาด้วยเอาศพกลับมาด้วย
บ้านอ่ะบ้านอ่ะบ้านมัน
มาชมบ้านตัวหนึ่ง
ชุบบ้านตัวนึง
โง่
ไปไปเออด้วย
พี่เกตเอาพี่เกตเอาพี่เกตเอาดิพี่เกตเอาพี่เกตเอาพี่เกตเอาชนะเร็วเร็วพี่เกตเอาพี่เกตเอา
เอาศพมา
ควยกูไม่ได้ถือศพเลยเฮีย
ใจเย็นนะใจเย็นนะไอ้เหี้ย
ไว้ก่อนเลย
กันกูกันกู
ไอ้ไม่มีแล้วพี่หมดแล้วมันจะหมดแล้ว
กูรอเทรดอยู่จะดึงมา
เอาไอ้เหี้ยหัว skinhead ไหมเอาไอ้หัว skinhead ไหมกูได้คุยมันฟอร์มบัฟคุยเหรอวะไอ้บ้า แก๊งแม่ง
สวยสวยเอาดีเอาดีเอาดีไอ้กีขาสั้นใส่หมวกได้
แต่ในมึง
ไอ้เพื่อนเพื่อนตายเพื่อนตายเอาเพื่อนดิ
เพลงอินเดียไม่ใช่เพลงอินเดีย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 
เอกอินเดียเหี้ย
พี่กูเล่นเลยปล่อยพี่กูเล่นเลยปล่อยพี่กูเล่นเลย
มาชุบเด็กกูเล่นเลยครับ
ปล่อย
มาเลย
คอกไม้คอกปล่อยพี่กูเลย
ปล่อยพี่กูเลย
ปล่อยพี่กูเลย
ปล่อยพี่กูเลยปล่อยพี่กูเลยไอ้เหี้ย
2-0เจอ
โง่ไอ้เหี้ยไม่ไหวหรอกไอ้สัตว์กระจับ
มาชนะกูไอ้
ควาย
กากเลยควายกูวะ แต่ตัวไหนฟอร์มบาร์คุยแก๊งอย่างกากเลยเหี้ย
อะไรอ่ะเล่นอะไรเนี่ยโอ้
นะที่พวกมึงเสียงดังเวลาไฟเพราะว่ามันนานๆทีมึงได้บ้าไอ้ควายพวกกู
โอเคแล้ว
ชิวไอ้น้องไอ้เหี้ย
ควาย
มันเล่นทะลุอยู่แล้วนะมึงแพ็คดีๆนะมันทะลุแล้วนะ
แพ้หน่อยแพ้
มันเล่นโง่ๆทะลุรอรับเลย
ดึงศพไปเยอะดึงศพไปเยอะ
แล้ว
ไปขวาบนไปขวาบนเลย
อะไรเปิดได้อะไรมึงเปิดได้อะไรมึงเปิดได้เยอะ
เฮ้ยตัวตันอีก
หลังบ้านอยู่ขวาหลังบ้านอยู่ขวาหลังบ้านอยู่ขวาดึงศพมาขวาดึงศพมา
อะไรอ่ะเปิดตายเลย เฮ้ยแต่มัน
17ใจเย็นวอ17ไอ้ขอบเอากลับมาชุบไอ้ขอบเอากลับมาชุบ
สวย
ดึงไอ้โค้หน่อยดึงไอ้โค้หน่อย
ตอนแม่งเรือพังเลย
สวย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 ดึงมาดึงมากู ดึงมาถึงกูดึงมาถึงกูดึงมาถึงกูกลับมารวมไหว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 วอ18กูจัดอยู่พี่กาเลตเล่นพี่กาเลตเล่นเล่นก่อนวิ่ง
สวยจีน
ตามไปเลยวิ่งตามไปเลย
สวย จีนถ้าจีนชุบพี่เกิด
ช่วยหน่อยมารับหน่อยมารับมารับหน่อยมารับหน่อย
โอ้ไม่รอเพื่อนเลย เฮ้ยไม่รอเพื่อนข้างหลังอ่ะ
กลางไฟรีบไปกลางไฟรีบ
เฮ้ยพอหน่อยพอหน่อยพอหน่อย อย่าเพิ่งรีบดิ
เกี่ยวได้บอสไม่ได้ไม่ได้
เกี่ยวมาเอาเพื่อนมาด้วย กลับมาตรงกลางเกี่ยวกลับมาตรงกลางศพปล่อยเลยเจียปล่อยเลยตรงนั้น ปล่อยเลยปล่อยเลยแล้วไปเติม
ด้วยเอาศพมันไปถนนเอาศพมันไปถนนเพื่อน
อยู่นะอยู่นะ
เอาศพมาตรงถนนปล่อยเลยแล้วปล่อยเลยปล่อยเลยเสียเอาศพมา
ต่อศพมาต่อศพมาต่อศพมา
ศพเฮ้ยศพได้อยู่เพื่อน
เพื่อนด้วย
ศพมัน10นะศพมัน10นะได้
ศพมา10ศพมา10เกี่ยว
ไอ้แพ็คตรงกลางแพ็คตรงกลางมาตรงกลางมาตรงกลางเยอะๆมาตรงเส้นเหลืองหน่อยเส้นเหลือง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 
เส้นเหลือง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 เก็บไม้เรื่อยเก็บไม้เรื่อยผมชูอยู่13แล้วเก็บไม้เรื่อย
ไหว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 
มาเรื่อยๆเก็บไม้เก็บไม้เรื่อยเก็บไม้เรื่อยๆเลยเพื่อนเก็บไม้
สวยแล้วพวกกูมาแล้ว
ไหวเพื่อนดึงเพื่อน
เก็บไม้เก็บไม้เก็บไม้
เพื่อนด้วยเพื่อนด้วยไหวแล้วไหวแล้วไหวแล้วบ้านมันแตกบ้านมันแตก
เพื่อนเกี่ยวเพื่อนมาชุบเรื่อยๆเกี่ยวเพื่อนมาชุบเรื่อย
กลัวเพื่อน
ๆเกี่ยวเพื่อนมาชุบเรื่อย
เพื่อนมาชุบเก็บเพื่อนมาชุบวอ13วอ14
เปลี่ยนเพื่อนกูไหว จะกูไหว
ชุบชุบชุบ
ชุบด่วนเลย จอเล่นเดี๋ยวกูชุบเองไม่ชอบกันกู
ผมชมไปเน้นนะ ดึงศพ
มาเหยียบศพ
ไอ้น้าวอลกลับมาแล้วไอ้มาแต่
มึงดึงตรงกลางเล่นดีๆเล่นดีๆเล่นดีๆมึงเล่นตัวชุบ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 เพื่อนเล่นตัวชุบ
เฮ้ยมาเล่นบนหญ้าเล่นบนหญ้า
มารีบ้านนะมึงทำศพบ้านมาเลยมึงเคลียร์ต่างบ้านให้หมดเลยบ้านเราแตกแล้ว
มาตรงกลางมาตรงกลางมาตรงกลางมาศพเพื่อนด้วยดิ
ชุบหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
ฮัลโหลมึงทำศพหน่อยทำศพบ้านมาเลยทำศพบ้านมาเลย
มาดึงศพมาไม่ต้องเอากลับขวาแล้ว เอามากากบ้านมาเลยเอามากากบ้านมาเลย ดึงมาเลย
แล้ว
ดึงมากากบ้านมาเลยบ้านมันรีโมทบ้านที่เรากักมันรีโมท
ไว้ไหนตกไว้ไหน
จากตรงหญ้าตรงหญ้า
เอาที่เราโดนกัก
มาเล่นหญ้ามาเล่นหญ้าอย่ามั่วอย่ามั่วมาหญ้ากลับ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 มาหญ้ากากศพหญ้า เตรียมตัวชนเตรียมตัวชนเตรียมตัวชน มารอมาดันมาดันมาดันมาอย่าทำมันถึงศพดันมาดันเลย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 บอย24คุยอะไรสัตว์ เสียงหายเหรอไอ้เหี้ยเสียงหายเหรอ
พี่ไม่นาวอ่ะ คนเหมือนกันแต่เล่นโง่ไม่เหมือน คนเหมือนกัน
ไอ้เหี้ยหมาไอ้เหี้ยหมาซอยใต้
ร้อยมุมร้อยมุมร้อยเพื่อนมุมร้อยสวย ไอ้โหลมึงเอารถเป็นพอปอไอ้เหี้ยมึงเหี้ย
เฮ้ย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 ไอ้กากเฮ้ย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 
โง่
ชุบไปแล้วชุบไปแล้ว
เป็นคนที่ดีอยากเป็นควาย
ไอ้เหี้ยมึงเล่นผิดรุ่นแล้วไอ้น้องไอ้ควย
ทำทรงแสกกลางขอเตะหน้าหน่อยได้ไปควยขอตีรูปร่างได้ไปเฮียจีทำแก๊งอย่างกลางเลยควย
อันนี้ GM เดียวเหรอ GM เดียวเหรอ ไอ้ GM เดียววะเนี่ย
ควายบ้านมึงมีหนอนไงบ้านมึงเลยแตกไอ้
สกอร์ไม้ขีดสกอร์ไม้ขีดอีกแล้วสกอร์
เกลือไอ้เหี้ย
อู้ไปขอบวงอู้ไปขอบวง เฮ้ยขอบวงมาแล้ว
ไอ้กากไอ้ควายโง่โง่โง่ไอ้พวกโง่ เหมือนเดิมนะตรงกลางแพ็คแน่ๆนะ
อย่าประมาทนะปิดสกอร์นะสกอร์ท้าย
เออปิด
สกอร์ท้ายแล้วเหรอ
ได้4-1แล้ว4-1แล้วเล่นดีๆ
อย่าประมาทนะ
เดิม
มันทะลุนะ
มาชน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 ตรงกลางชนชน
ตายมาตายมาตาย
เอาศพมาขวาศพมาขวาศพมาขวาปารีสเอาศพมาขวา ศพมาขวาศพมาขวาหน่อย เอ้ยศพไม่มาเลย
ตัวแม่งหายไปไหนวะ
ไปไหนวะ
ขวาศพมาขวา ศพมาขวาหลังก่อนอย่าเพิ่งแหลมไปอย่าเพิ่งแหลมไปฝั่งหนู้นฝั่งย่า
ล่วงไอ้สัตว์
ชุบอยู่เท่าไหร่วอ16ชุบอยู่เท่าไหร่วอ16
เอาปิดดิปิด
มารับมาแพ็กตรงกลาง
ชุบเยอะเราชุบเยอะเราชุบเยอะอยู่
ไอ้เหี้ยนี่อะไรทำเหี้ยอะไรเป็นไอ้ควายเหี้ยแก่แล้วไม่เจียมตัวไอ้เหี้ยโง่ กลับมากลับมาแพ็คหน้าศพกลับมาแพ็คหน้าศพกลับมาแพ็คหน้าศพขึ้นไปหน่อยขึ้นไปหน่อยขึ้นไปหน่อย
มาตามเสียงกูมาตามเสียงกูมารับตรงกลางหน่อยรับตรงกลางหน่อย
รับซ้ายหน่อยรับซ้ายหน่อยเช็ดซ้ายรับซ้ายเช็ดซ้ายรับซ้ายหน่อย
ฟรีจัดเลยตอนนี้
ดึงมาทิ้งทิ้ง ไหวไหวทะลุมัน
มึงค่อยๆรับมึงค่อย รับมึงค่อยๆรับมึงค่อยๆรับ
ไหวดึงมาตัวไอ้ก้า
สวยเจ หลังบ้านถึงสองตัว
ไป ค่อยๆรับมึงค่อยๆรับมึงค่อยๆรับมึงอย่าให้เขาจบดิ
มึงยังจะรับไหวอีกเหรอวะมึงรับไหวเหรอฮะกูถามจริงมึงรับเหี้ยอะไรไหววะไอ้สัตว์
กูเพื่อนดีเฮ้ย
สวยชุบกูขึ้นมา
กูได้พี่เกตกูได้
สวย
ซีเคทกูได้ซีเคท
สวยชุบกูขึ้นมากูอยากด่ามัน เฮ้ยหลังบ้านเล่นหลังบ้านหลังบ้านหลังบ้าน
เฮ้ยเราแตกว่ะพี่หลังบ้าน
เอาศพมาศพมา ไอ้หลังบ้านเคลียร์ได้นะ
ช่วยเคลียร์บ้านหน่อย
เคลียร์ดิ
ไอ้มาเคลียร์หลังบ้านหน่อยเคลียร์หลังบ้านหน่อยเคลียร์หลังบ้านด้วยนะไอ้ที่แค่เคลียร์แค่นี้พอนะ
เคลียร์เอาให้มันใช้ที่สุดให้มันใช้ที่สุดพี่เราไหวแล้ว
ศพตรงนี้เลยเพื่อนบ้านตรงนั้นไหวไหม
กูดึงกลับ
บ้านแตกนิดนึงบ้านแตกนิดนึงแต่ไหวอยู่
ส่งมาไว้ตรงกลางนะเดี๋ยวส่งมาไว้ตรงกลางเพื่อน
ส่งมาไว้ตรง
บอกมารับตรงกลางเพื่อนมารับตรงกลางฮัลโหลกล้าส่งตรงกลางเลย ถนนเอาศพมากลางถนนเพื่อน กลางถนน
นี่ไงไม่ไหวหรอกไม่ไหวหรอกไม่ไหวหรอกน้อง
น้องส่งมากลางถนน
เฮ้ยเฮียตีเน็ต
กลางถนนนะ
คุยอะไร
โง่โง่อีกแล้ว
เขาข้อให้แบบค่อยๆรับ
จบแล้ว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 
ตัวเล่นชิว ตัวเล่นชิวไอ้น้องตัวเล่นชิวตาย
เฮ้ย
เล่นก็ได้เล่นก็ได้
เฮ้ยซอยฟ้ามึงไหวแล้วซอยฟ้ามึงไหวแล้วมึงไหวแล้ว
ใครหลุดอ่ะ
ผม
ไม่น้อง
เกต bye bye น้อง bye bye น้องได้คนหนึ่งเลยนะผมบอกก่อนนะ
ใช่เหรอคำนี้มันแดงเลยเหรอ
เอง
อะไรพี่
เออ
พี่เกพี่เกพี่เก
คำนี้มันแดงเลยเหรอพี่
น้อง
เจอกันเลยน้อง
เออบายบาย
เอาใช่เหรอมันแดงเลยเหรอ
ใช่
เจอกันเจอกัน
ไม่ใช่มันส้มเหรอ
ธันวา bye bye ลูกหน่อย
เจอกันเจอกันเจอกัน
อะไร bye bye อะไร
โอ้ข่วยอ่ะเล่นสอง story ไปอีกแล้ว
มันด่าว่าอะไรอ่ะ
พ่อ
ยังไม่คุ้มค่าไม้
พ่อแบบพ่ออะไรเงี้ย
ขยันบัฟซะด้วยดิไอ้เหี้ยแค่เล่นก็เหนื่อยแล้วไอ้เหี้ยมึง
พร้อมครับ
โอเค อันนี้เราคุยจบกันได้เลย
ครับผม คามีอะไรคาใจไหมครับ
ไม่มีครับ
โอเคครับถ้าไม่มีก็ไม่มีแล้วครับ
โอเค อันนี้เราจ่ายเงินเดิมพันกันได้เลยค่ะ
ปูนจ่ายเงินเดิมพัน
1157ครับ
ปูนอยู่ไหนอะ ไอดีอะไรนะครับ
1157
อะไรนะครับ
1157
1157ปูนโอนหน่อย1157 1157 ไม่เหยียบเด็ดแซม สบายเรียบร้อยครับ
อันนี้ต้องคิงเรียบร้อยนะ
เรียบร้อยครับ
โอเคครับ ซอยซ่านี้เราจะรับ protect ไหมครับ7 วัน
รับครับ
อันนี้ซอยซ่ารับ protect นะต้องคิงตรงนี้เราจะไม่ได้รับ protect นะครับ
โอเคครับ
อันนี้แยกย้ายได้เลยครับไม่บับไม่แซนหน้าเขตสภาครับ
โอเคครับโอเค
ครับผม
ขอบคุณครับสภา
ครับ
พี่ถามเรื่อง
ฮัลโหลเพื่อนมีเอาอีกไหมเพื่อนมี
อะไรนะ
เอาเออีกไหมเพื่อน
อะไรนะ
พี่เกดครับจะคุยเรื่องประชุม
ครับ
ฮัลโหลในวอลมีใครเอาอีกไหม